กันที่ข่าวชื่นมื่น ชื่นใจแต่ว่าแอบน้ำตาคลอๆแล้วกันค่ะกับข่าวนี้ของน้องมะลินะคะที่ไป
ค่ะ
happy birthday ค่ะเอออยู่หน้ารูปของพ่อปอค่ะ เนื่องจากวันนี้นะคะเป็นวันเกิดของคุณปอ ทฤษฎีค่ะ เป็น
Happy birthday to
น้องมะลิพาขวัญทายาทคนเดียวของพระเอกนิสัยดีผู้ล่วงลับปอ ทฤษฎีค่ะ ร้องเพลงอวยพรวันเกิดพร้อมกับเป่าเค้กต่อหน้ารูปของพ่อนะคะ เนื่องในวันที่ในวันนี้ค่ะ ยี่สิบสาม มกราคม เป็นวันคล้ายวันเกิดของพระเอกปอ ทฤษฎีค่ะ โดยคุณโบแวนด้าภรรยาของคู่ชีวิตพระเอกในดวงใจนะคะ โพสต์ภาพประทับใจนี้ผ่าน Instagram ส่วนตัวเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา พร้อมกับบรรยายความรักแล้วก็ความคิดถึงที่มีต่อสามี และก็พ่อของลูกสาววัยสามขวบว่ายี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ สุขสันต์วันเกิดนะพ่อ รักพ่อนะ นอกจากนี้ค่ะเหล่า follower แล้วก็แฟนคลับนะคะของครอบครัวสหวงษ์ยังเข้ามาร่วมอวยพรวันเกิดให้กับพระเอกผู้ร่วงลับด้วยค่ะ แล้วก็ยังแสดงความรู้สึกตื้นตันใจที่ได้เห็นสายใยความรักความผูกพันระหว่างพ่อกับลูกด้วย แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับโบแล้วก็น้องมะลินะคะ ผู้หญิงสองคนนี้ที่พระเอกหนุ่มปอ ทฤษฎีรักดั่งดวงใจด้วยค่ะ เปิดมาด้วยความน่ารักเลยนะคะ ก็อิ่มเอมใจไปกับครอบครัวสหวงษ์ว่าด้วยค่ะ เชื่อว่าพี่จ๋าหลายๆคนก็คงให้กำลังใจสองแม่ลูกนี้ต่อไปแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วค่ะ